สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศอยู่ที่อิมพีเรียลสำโรงค่ะ ตรงนี้ก็คือสกายวอล์กนะคะ จาก BTS สำโรงนะคะ ใช้ทางออกที่ 2 ค่ะ รถเมล์สายต่างๆนะคะลิศจะใส่ไว้ตรงคอมเมนต์บนสุดปักหมุดค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวงานด้านในกันนะคะ มีงาน Food for Farm นะคะ เราเดินเข้ามาตรงทางเชื่อมชั้น 2 เลยนะคะ ไม่ต้องลงนะ วันนี้ที่ลิศมาก็คือวันที่ 4 นะคะ 4 กันยายน พศ 2566 ค่ะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วค่ะ โอ้งานจัดน่ารักค่ะ งานนะคะเริ่มวันนี้นะคะ วันที่ 4 ถึงวันที่ 15 กันยายน พศ 2566 นะคะ งานน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราลงข้างล่างกันค่ะ นี่มีแตงโมนะคะ พวกน้ำผลไม้ปั่น อิมพีเรียลสำโรงตอนนี้ขึ้นป้ายบิ๊กซีนะคะ เป็นห้างบิ๊กซีเซ็นเตอร์บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่คนก็ยังติดเรียกอิมพีเรียลสำโรงอยู่นะ อันนี้ครัวคุณเข้มค่ะ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูเต้าหู้หมูปิ้งไส้กรอกนะคะ 10 บาท อันนี้ขนมเปี๊ยะบ้านคนงามค่ะ ไส้ทุเรียนก็มีนะคะ จี๊ดจ๊าดเมืองสุพรรณ งานอยู่ทางด้านหน้าเลยนะคะ หากเพื่อนๆมาด้านหน้าก็ตรงเข้ามาก็เจอเลยนะ เนี่ยค่ะแมคโดนัลล์นะคะ สามพี่น้องค่ะ ลิตเติ้ลซีนะคะ ขนมปังไส้ครีมนมสด อาเหลงแหนมเนือง แคบหมูนะคะ น้ำพริกหนุ่มมี เดี๋ยวเดินรอบ รอบๆก่อนนะคะ อันนี้สอขอนแก่นค่ะ ไส้กรอกอีสานหอมๆ รัชดาลุยสวนนะคะ อันนี้ค่ะที่เราเห็นด้านบนนะคะ เป็นแตงโมนะคะ น้ำปั่นเนี่ยเพื่อนๆ สดชื่นนะคะ เดี๋ยวเริ่มเข้าข้างในค่ะ ลอดช่องวัดเจดค่ะ เผื่อท่านไหนอยากทานนะคะ ให้อาหารสัตว์มีค่ะ อยู่ตรงกลางเลย
น้องจะกระโดดออกมาแล้ว น้องจะกระโดดมาแล้ว
เข้ากับบรรยากาศฟาร์มนะคะ
ลูกค้าจะมาวันแรก
ทอดมันย่างปลาจับหลักค่ะนี้
ที่ได้กลับมาเร็วมากคนที่เคยกินแล้วเมื่อกี้ก็กลับเข้ามาเร็ว
มีปลาหวานด้วย
มั่นใจได้ครับอาหารเป็นเมนูสุขภาพที่ไม่มีแป้งไม่มีผงชูรสนะครับ แล้วก็ไม่ใช้น้ำมัน สอบถามกันได้ครับนี่คือทอดมันปลากายย่างนะครับ หนึ่งในตำนานอาหารอร่อยและเป็นโนทำเชิญชิมในเมนูอาหารสุขภาพจากเมืองนนท์เลยครับ
ปลาจับหลักนะคะ
ไม่มีเรื่องของแป้งไม่มีน้ำมันนะครับ เป็นโนทำเชิญชิมของเมนูอร่อยจากเมืองนนท์เลยนะครับนี่คือทอดมันปลากายย่างครับ
มุมน่ารักน่ารักนะคะ ด้านหน้าไว้ถ่ายรูป เดี๋ยวเดินดูของกินนะคะ แล้วก็ทางรอบๆเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวจะวนรอบๆที่หลังนะคะ อันนี้เป็นขนมค่ะ ปูแดงนะคะ ปูแดงก็จะมีขนมกระจุกกระจิกของเด็กนะคะ นี่น่ารักน่ารัก อมยิ้มค่ะ สวยๆเลย ไข่จิ้งจกเพื่อนๆ แล้วก็เป็นบ๊วยนะคะ นึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะ นี่นี่นี่พวกนี้ค่ะ นี่หมากฝรั่งตาแมวนะคะ โอ้ยนึกถึงสมัยเด็กๆมากเลยหมากฝรั่งตาแมวเนี่ยยังเหมือนเดิมนะคะ คือเขาทำหมากฝรั่งมาเหมือนไม่อยากให้กินนะคะเพื่อนๆแข็งนะคะ แต่ก็ชอบเอามาเคี้ยวนะคะ เอามาคาบเป็นบุหรี่เล่นนะคะ สมัยเด็กๆ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ โอ้มีตุ๊กตากระดาษด้วย ร้านปูแดงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนึกถึงสมัยเด็กๆเลยอ่ะมาร้านนี้ ซุปเปอร์เศรษฐีนะคะเล่นดีนะเกมพวกเนี้ย ประเทืองปัญญาค่ะเพื่อนๆ โอ้ยคิดถึงอดีตคิดถึงวันวานนะคะต้องร้านนี้เลย โดมิโนสมัยเด็กๆเนี่ยไม่มีอะไรทำก็นั่งล้อมวงเล่นนะคะโดมิโนเนี่ย เมื่อก่อนเราจะมีสังคมนะเด็กๆจะมีสังคมเพื่อนฝูงนะคะถ้ามาเจอกันนี่ก็จะนั่งล้อมวงเล่นอะไรพวกนี้กันนะคะ เล่นขายของค่ะเป็นอะไรที่ยอดฮิตนะคะ ใบไม้ก็เอามา หั่นเอามาซอยนะคะอันนี้เป็นเชฟอ้อยค่ะลูกชิ้นนะคะเรียกว่าคิวยาวๆอยู่นี่ มีก๋วยเตี๋ยวโบราณด้วย ชอบร้านนี้มากเลยอะปูแดงค่ะ เรียกว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเราตอนนี้ถ้าได้มาเห็นขนมพวกนี้อีกหน่อยพอเขามีลูกมีหลานน่ะ ก็จะสืบทอดต่อไปนะว่าสมัยเด็กๆเขาได้กินมันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้นะคะจะเป็นขนมแบบว่าทุกยุคทุกสมัยอะค่ะ แตงเมกรอบก็มี ข้าวหลามจิ๋วนะคะ 20 บาทสวัสดีค่ะขนมใส่ไส้10 บาท20
สวัสดีจ้าข้าวหลามจิ๋วไหมจ้า 20 บาทเลยจ้า
บาท10 บาทยังมีให้กินนะคะนี่ ที่นี่นะคะ เดินแอร์เย็นๆด้วย มีน้ำลำไยค่ะ บังหวังนะคะ
รับอะไรดีคะ
แชมพูสมุนไพรนะคะ ครัวตุ๊กตาเป็นน้ำพริกค่ะ น้ำพริกมีหลากหลายมากนะคะ กุ้งเสียบผัดพริกขิงปลาร้าสับนรกปลาย่างมีนะคะ จิรพันธ์ค่ะยังบางร้านยังขึ้นไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าลิศมาเร็วมาเที่ยงงานเพิ่งเปิดได้ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตามเวลาห้างเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมา โชคอำนวยนะคะ ก็จะมีซูชิ 10 บาทนะคะ 10 แถม 1ด้วย แล้วก็จะเป็นสาหร่ายพวกองุ่นข้าวหน้าต่างๆนะคะ หน้าปลาซาบะ กล่องละ 50 บาทค่ะ ซูชินี่เป็นเจ้าพ่ออีเวนต์นะคะ ออกทุกงานอีเวนต์เลย ถ้าไปที่งานไหนไม่มีโชคอำนวยซูชินี่รู้สึกแปลกๆ ร้านใหญ่ค่ะ มีหลายสาขานะคะ อันนี้ลูกชิ้นกุ้งเยาวราชนะคะ ลูกชิ้นปลาเยาวราชก็มี ยำนะคะ ทีเด็ดยำมาร้านนี้ โอ้โห เพื่อนๆเลยนี่ แบบสดๆอย่างนี้ แซลมอนนะคะ หัวปลา แพ็คละ100ค่ะ
อันนึงเอาไอพรไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลเหรอมาเก็บไปเหรอ โอ้ไม่น่าเก็บจ้ากาแฟไม่ส่ง
ร้านสามพี่น้องมีเผือกทอดเต้าหู้ทอดด้วยนะคะ
จะมา อ๋อเลยได้แล้ว ปลาย1,500นะ
ออปป้าเกาหลีนะคะ นี่ พวกโอเด้ง พวกคิมบับ โอเด้งซุปนะคะ ต็อกบกกี
ปิดอันนี้ ปิดอันนี้ แล้วก็เปิดอันนี้
ข้าวราดแกงมีนะคะ อันนี้เป็นครัวคุณคิมค่ะ
ดูได้นะคะ
สวัสดีค่ะ มีเป็นกับข้าวแล้วก็จะราดข้าวก็ได้นะคะ
รวยเอาเนื้อผัดซอสมาอีกได้เลย มีไหมอยู่ในถัง ไม่ใช่
ร้านเดียวกันนะคะไปกับอาหารเกาหลีราคาก็อยู่ที่ 60 บาทนะคะ 70 บาท
เหลือถุง อันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม ใช่
สะอาดสะอ้าน กิมจิคุณคิมนะคะ ร้านเดียวกันค่ะ ร้านใหญ่ค่ะ ร้านนี้
ถามได้นะคะ
สวัสดีค่ะ มีมะละกอด้วยนะคะ เป็นมะละกอกิมจิค่ะ
ก็ยังค่ะ
ต้นหอมนะคะ ไหลบัว ราคาก็ 40 บาท 50 บาทนะคะ ขีดหนึ่งนะ ต่อขีดนะ
ผัดซอสค่ะกิมจิผัดกิมจิ
กิมจิผักกาดแบบทั้งหัวนะคะ
แยก
กิมจิจะมีพวกจุลินทรีย์นะคะ ที่ช่วยให้ลำไส้ สุขภาพดีค่ะเพื่อนๆ หัวไชเท้านะคะ โหร้านคุณคิมนี่ร้านใหญ่เลยนะคะ น่ากินมาก
สามแพ็คค่ะ พอไหม
ขอรายละเอียดร้านนี้นิดนึงนะคะ ร้านใหญ่น่ากิน นี่กิมจิแตงกวาก็มีค่ะ เห็ดนะคะ ครึ่งกิโลก็150ค่ะเพื่อนๆ3ขีด100นะคะ ขีดหนึ่งก็มี40 บาท50 บาทไส้อั่วเชียงใหม่ค่ะ แคบหมูนะคะ หมูกระจก มากะลองนะคะ ชิ้นละ40 บาทค่ะ สีสวยๆเลยมีหลายรสชาติมากนะคะ ตรงหน้าแม็กนะคะ ด้านหน้าก็เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านริมๆกันบ้างนะคะ จากทางเข้าประตูเลี้ยวขวามาก็จะเจอร้านน้ำหอมค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋านะคะ120ร้านลูกหมูเสื้อยืดนะคะ120เหมือนกัน ราคาเสื้อผ้าก็อยู่ที่100 100กว่าบาท200นะคะ250ออกแนวแฟชั่นนะคะวัยรุ่น มีหลายราคาค่ะเพื่อนๆ แต่อยู่ที่100ถึง200กว่าบาทนะคะ ด้านข้างห้างเนี้ยตอนเย็นๆมีตลาดนะคะ ของกินเยอะด้วย มีข้าวมันไก่เคาะโต๊ะถูกอะเพื่อนๆขาย10 บาทกล่องนึง อันนี้เป็นร้านหยกนะคะ ที่เคยรีวิวค่ะข้าวมันไก่เคาะโต๊ะนะคะ บางวันก็จะมีพวกกะเพราด้วยนะคะกะเพราไข่ดาวอะไรแบบนี้ บางท่านมาซื้อแล้วบอกว่า มีอยู่นิดเดียวนะข้าวนิดเดียวมันไม่อิ่ม ก็คือมัน10 บาทอะเพื่อนๆนะ ก็ซื้อสัก3 กล่อง4 กล่องนี้ก็อิ่มนะคะ ซื้อข้าวมันไก่ซื้อ กะเพราหรือว่าหมูทอดอะไรไปด้วยนะคะ 3-4 กล่องเนี่ยถือว่าเราได้กินต้องหลายอย่างเนี่ย4 กล่องก็ราคาปกติของข้างนอกที่ขายกล่องเดียวนะคะ ก็4 กล่องเลยว่าอิ่มแน่นอน
กันเหงื่อจริงๆหนู
บางครั้งเห็นคอมเมนต์แล้วก็สงสารแม่ค้าเหมือนกัน <laughs> ไปขาย10 บาทมันแทบไม่ได้กำไรนะคะ กล่องเกิ่งอะไรมันก็มีราคาอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นนาฬิกานะคะ290ค่ะ พวก สร้อยนะคะ ตุ้มหู เดี๋ยวจะว่าลิศไม่ดูนะคะ ของแบบนี้ดูเหมือนกันค่ะ แต่ดูไม่ได้แบบว่าจ่อแช่นานเหมือนดูกับข้าวนะคะ ดูของกินนี่แทบจะกระโจนลงไปเลย นี่100 เดียวค่ะเนี่ยสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ แขนยาวก็มี เสื้อตัวละ100ค่ะ เสื้อยืดนะคะ มีหลายไซส์ด้วย อันนี้เป็นสร้อยกำไลนะคะ ร้านนี้เป็นเสื้อสีสวยๆเลย งานน่ารักน่ารักนะคะ ถ่ายรูปสวย มีจุดถ่ายรูปนะคะ ร้านนี้เป็นร้านชากาแฟขนมสดนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสแวะมานะ งานจัดถึงวันที่ 15 กันยายนค่ะ พศ 2566 นะคะ ชั้น 1 เลยนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็เจอเลย เดี๋ยวกินโกโก้ที่นี่แหละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โกโก้ธรรมดานะ โกโก้นมสด ใช่ใช่โกโก้ธรรมดานะ เพราะว่าที่นี่ใช้นมสดทุกแก้ว
เอาโกโก้หวานน้อยแก้วหนึ่งค่ะ
จ้า พี่เป็ด แข็งนี่นะเห็นนี่นะมีน้ำแข็งใส ขายหมด แข็งละเอียดมาก ใส่ถุงไหมลูก ล้างหน้าเลยลูก